ส่งของมา
เอาสูตรของนายมา
ไม่ เธอต้องส่งของมาก่อน
ไม่ส่งสูตรของนายมาก่อนสิ
ฉันบอกว่าให้เธอส่งของมาให้ฉันก่อนไง
ก็บอกว่าไม่ไง
ส่งมา
ไม่ถ้านายไม่ส่งสูตรของนายมา นายก็ไม่ได้หรอก
นี่ เอาไป ฉันส่งสูตรให้แล้วอ่ะส่งของมาสิ มาสิ เร็วสิ เอ้ย อะไรอีกอะ
นายขายสากทองคำได้ แต่อย่าขายสากหัวพญานาคฝังเพชรเลยนะ มันเป็นเอกลักษณ์ในโชตบันนางพญาสีทองของย่า
ฉันจะเอาไปทำอะไรเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งออกมา นี่สูตรที่เหลือเอาไป ได้มาแล้วเว้ย
ต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องง้อไอ้ปึกแล้ว มะนาวจะทำให้ร้านของเรากลับมาพังงาดอีกครั้ง
เย้ ตำปูร้อยรัก
ตำไทยใจดี
ลาบหมูเทวดา
ตำข้าวโพดโหดมันโกรธเธอ
ตำสารพัดปู
ว้าวโอ้แต่ก็แซ่บใจว่ะ
มาค่ะพวกเรามาชิมพร้อมกัน
อ่ามาอ่ะแจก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 อาวุธ
ค่ะ
อืมคำใหญ่คำใหญ่ หน้าตามคือมากอ่ะ
อืม
เฮ้ย โอ้
ทำไมไม่เห็นเหมือนของย่าเลยอ่ะ
หรือว่าเป็นเพราะว่ารสมือนี่มันต่างกัน
เฮ้ย ถึงจะต่างกันยังไงเนี่ยถ้าทำสูตรเดียวกันเนี่ยมันก็คงไม่ห่างกันมากขนาดนี้หรอก
แล้วทำไมตอนคุณกรณ์ทำถึงเหมือนนะครับทั้งที่ทำตามสูตรเดียวกันเป๊ะอะครับ
อ๋อ ก็เพราะว่าไอ้ปึกมันให้สูตรจริงมาแค่สามสูตรส่วนที่เหลือของปลอมหมดเลย
ของปลอม
เฮ้ยแล้ว
ไอ้ปึก